มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เมื่อวันที่ 15 สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีเหตุเพลิงไหม้บ้านประชาชน ซอยจรัญสนิทวงศ์ 79 ค่ะ เวลา 15:12 น.รับแจ้งจากสายด่วน 199 เหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน ซอยจรัญสนิทวงศ์ 79 ถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงบางพลัด เขตบางพลัด เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางอ้อกำลังไปที่เกิดเหตุ เวลา 15:20 น.นะคะ เหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะคะ เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัย ถึงที่เกิดเหตุเบื้องต้นเป็นบ้านไม้สองชั้นปลูกติดกันหลายหลังคาเรือน มีแสงเพลิงแล้วก็กลุ่มควันนะคะจำนวนมาก เสียหายและจำนวนหนึ่งหลังคาเรือนเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการใช้น้ำ 15:29 น.นะคะ เหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ 79 ขณะนี้เพลิงลุกไหม้เสียหายจำนวน 4 หลังคาเรือน เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการใช้น้ำทำการดับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ